รีวิว MOMEN Together Extreme ล้อ 10 นิ้ว คันนี้ฮะ คันนี้ลูกค้าเป็นผู้หญิงนะครับ ไม่เน้นขับเร็วมากแต่ขอแต่งสวยแบบเจ็บๆ มาบนธีมสีแดงขาวโดยใช้โครงเป็นสีขาว แล้วก็ใช้พวกเบาะและกระเป๋า และก็อุปกรณ์แต่งเสริมเป็นสีแดงสวยมาก ลูกค้าเลือกเป็นสเปคที่ความเร็ว 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างที่รู้กันรุ่นนี้มีหลายสเปคล้อให้เลือก และก็รุ่นท็อปเนี่ยสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ 120 ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลย เลือกเป็นล้อใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ ไฟสัญญาณครบทั้งไฟท้ายไฟเลี้ยว ไฟเบรก แตร ระบบกุญแจแบบล็อกนี่มีมาให้แล้ว แต่ลูกค้าขอเติมเป็นกุญแจรีโมทกันขโมยด้วยจัดไปฮะ เบรกติดรถให้มาเป็นไฮดรอลิกดิสเบรกแล้วหนึบๆ ไม่ต้องอัปเกรดเพิ่มยังได้รุ่นไฟหน้าเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนเป็น LED projector นะครับให้ความสว่างมากเวลากลางคืนเรียกว่าสว่างกว่ามอเตอร์ไซค์ว่าได้ แถมติดแล้วก็ยังดูสวยเข้มมากขึ้นกว่าเดิมด้วย นี่เลยของ rare มีที่นี่ที่เดียวขาตั้งแต่งแบบมีไฟ จริงคันนี้ใส่เป็นไฟ RGB แต่งด้านข้างนะครับ ซึ่งก็นิยมใส่กันมากๆ แต่ไม่พอใส่ขาตั้งแต่งแบบมีไฟไอเทมสุด rare จาก Momentech ด้วย ลงตัวแบบนี้เลย โช้คให้มาทั้งด้านหน้าและด้านหลังนุ่มนวลแน่นอน กระเป๋าเบาะหนังต่างๆ ตัดเย็บลงตัวเข้ากับเฟรมรถแบบพอดีพอดีไม่ขาดไม่เกินไม่ได้เอาชุดแต่งที่ไหนมาแปะให้เรา custom คันต่อคัน ลูกค้าขอกระจกติดปลายแฮนด์เพื่อความสะดวกในการใช้งาน แล้วก็ใช้ชุด grip และก็ชุด stem เป็นสีแดงเพื่อความเข้ากันเข้ากันแบบนี้ ซึ่งเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็ตามนี้ และอีกหนึ่งไอเทมสุด rare มีที่นี่ที่เดียวที่วางแก้วแบบลงตัวกับตัวรถพอดีพอดี เอาไว้ไปซื้อกาแฟอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องหิ้วที่แฮนด์เพื่อให้เกะกะแถมไม่เท่ต่างหากหรือบางคนไม่ชอบแก้วสั่งเป็นที่วางโทรศัพท์อะไรแบบนี้ก็ได้นะ ลุคเท่พรีเมียมสุดๆ เอาเป็นว่าใครอยากได้ micro mobility สุดเท่แบบนี้ทักหาเราได้ทุกวันที่ Momentech ดูแลโดยศูนย์บริการด้วยทีมงานมืออาชีพด้านนี้โดยเฉพาะฮะ